หามสงกรานต์ เตชะณรงค์ ทายาทโบนันซ่า ป่วยเข้าโรงพยาบาลกะทันหัน หามสงกรานต์ เตชะณรงค์ ทายาทโบนันซ่า ป่วยเข้าโรงพยาบาลกะทันหัน ด้านน้องสาว เม ไพพรรณี ไปเยี่ยมพี่ชายที่โรงพยาบาล เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์ รู้จักกันในนามของอดีตสามีของแอฟ ทักษอร และอดีตแฟนหนุ่มของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ และทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงไทย เคยมีผลงานถ่ายแบบแฟชั่น โดยการชักชวนของพชร์ อานนท์ และขณะนี้ต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นที่จับตามองของชาวเน็ตอยู่สำหรับความสัมพันธ์ของสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตแฟนหนุ่มของแมท ภีรนีย์ ที่ขณะนี้กำลังโดนจับตามองคบสาวหน้าหมวย มาย ณภัสสิ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ ได้ออกมาแชร์สตอรี่ของน้องสาว เม ไพพรรณี เตชะณรงค์ หลังได้ไปเยี่ยมพี่ชายสงกรานต์ เตชะณรงค์ นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัดว่าหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นป่วยเป็นอะไร